พอพี่ไม่อยู่ แม่ก็ ด่าหนูทุกวัน แล้วก็จะไม่ให้หนูเรียนมหาลัยแล้วด้วย
จะอ่านทำไมหนังสือ เรียนจบแค่ม.6 ก็พอ ไม่ต้องเรียนต่อแล้วไปช่วยฉันขายของที่ตลาดเลย แล้วแกเห็นว่าเพื่อนแกมันดีกว่าฉันแกก็ไปอยู่กับมันเลย แต่หาเลี้ยงตัวเองให้ได้นะเพราะฉันจะไม่ให้เงินแกสักสตางค์แดงเดียว
ขอบคุณมากเลยนะ
ไอ้ลูกเลว
เฮ้ยแม่แม่แม่ตีผมทำไมเนี่ยแม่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 พอเถอะแม่
ไอ้ลูกเลว วันวันไม่เรียนหนังสือคบแต่เพื่อนชั่วๆเนี่ยแล้วก็พากันเหลวไหลดูที่ไหนวันกี่โมงกี่ยามแล้วฮะ
โถแม่ผมก็บอกแม่ไปแล้วนะผมจะไปติวหนังสือกับพี่นัท
ฉันไม่เชื่อ
คุณน้าใจเย็นก่อนสิครับเราสองคนติวหนังสือจริงๆไม่ได้เกเรที่ไหนเลยครับ
ฉันไม่เชื่อแกสองคนมันต้องเข้าข้างกันอยู่แล้ว โดยเฉพาะแกไอ้กัน แกไม่สงสารฉันบ้างเหรอฉันทำงานงกๆหาเงินส่งแกเรียนสุดท้ายแกไม่เห็นแก่ตัวเหมือนพ่อแก
แม่ เลิกด่าพ่อสักทีเถอะ ที่พ่อทิ้งแม่ไปก็เพราะแม่เป็นแบบนี้ไง
แม่
ถ้าฉันเลว และแกเห็นว่าเพื่อนแกมันดีกว่าฉันแกก็ไปอยู่กับมันเลย แต่หาเลี้ยงตัวเองให้ได้นะเพราะฉันจะไม่ให้เงินแกสักสตางค์แดงเดียว
ก็ได้ ผมไปก็ได้ ผมทนแม่มานานแล้ว แม่เนี่ยคิดแง่ลบทุกอย่างเลย ผมจะไม่อยู่กับแม่อีกต่อไป
พี่การอย่าไปนะ พี่การ
พี่ขอโทษนะเดีย
พี่การพี่การ
เดี๋ยว เดี๋ยวหยุด พี่แกมันไม่รักดีปล่อยมันไป ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่ามันจะไปได้สักกี่น้ำ จะอ่านทำไมหนังสือ เรียนจบแค่ม.6 ก็พอ ไม่ต้องเรียนต่อแล้วไปช่วยฉันขายของที่ตลาดเลย
ไม่นะแม่ หนูอยากเรียนมหาลัย หนูหาเงินเรียนเองก็ได้อะ หนู ไม่อยากไม่มีอนาคตเหมือนแม่
นี่ถ้าไม่มีฉันสักคนพวกแกจะให้มายืนด่าฉันฉอดๆแบบนี้ไหม ฉันเป็นคนหาเลี้ยงแกมา แกต้องตอบแทนฉันด้วยการออกไปทำงานหาเงินให้ฉัน มานี่เลย
จะไปไหนอะแม่
ก็ไปหาพี่ชายแกไง ฉันได้ข่าวว่ามันออกไปเช่าห้องอยู่กับเพื่อนในเมือง
แล้วแม่จะไปหาพี่เขาทำไม
ฉันก็จะไปลากตัวมันกลับมาไงล่ะ มานี่
แม่
มานี่
แม่
เร็วๆ
ไอ้กัน เดี๋ยวพี่จะเข้ากรุงเทพแล้วก็จะไปหาลู่ทางไว้ให้ โซนแกเนี่ยอยู่ทางนี้ก็รีบเรียนให้จบจะได้ตามพี่ไป
ครับพี่
มานี่ คิดจะพาลูกฉันหนีไปไหนอีกไอ้เลว
แม่ แม่มาได้ไงเนี่ย
แกคิดว่าจะหนีฉันพ้นเหรอ ไปกลับบ้านเดี๋ยวนี้
ไม่ผมไม่กลับ
ไม่กลับใช่ไหม ได้ งั้นฉันจะตีน้องแกให้ตายวันนี้แหละ
แม่หยุดเถอะครับหยุด ผมจะกลับ
ดี มานี่เลย พวกแกอยู่ในนี้แหละไม่ต้องไปไหน
เดีย เป็นไงบ้างเนี่ยเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
พี่กัน พี่กันอย่าทิ้งหนูไปไหนนะ อยู่กับหนูที่นี่นะ
ไม่เอาไม่ร้องไม่ร้อง พี่อยู่ที่นี่ไม่ได้เดีย ถ้าขืนอยู่ต่อ พี่ต้องเป็นโรคประสาทแน่ๆ
พอพี่ไม่อยู่ แม่ก็ ด่าหนูทุกวัน แล้วก็จะไม่ให้หนูเรียนมหาลัยแล้วด้วย
งั้นก็ไปกับพี่
อะไรนะ
เดีย น้องต้องได้เรียนต่อนะ ตัวพี่เองก็ต้องเรียนให้จบ
แต่ เราไม่มีเงินเลยนะ
เราก็ทำงานไง เราทำงานส่งตัวเองเรียน
หนูกลัว
นี่อย่ากลัวเดีย พี่จะไม่มีวันทิ้งน้อง เดี๋ยวน้องไปเก็บเสื้อผ้านะ พี่จะไปเอาเอกสารราชการ อย่างน้อยเราจะได้สมัครงานแล้วก็สมัครเรียนได้ นะ โอ๊ย เจ็บไหมเนี่ย ไปครับ
แกจะไปไหนอะ หยุดเดี๋ยวนี้นะพวกแกจะหนีฉันไปเหรอฉันบอกให้หยุดโอ๊ย โอ๊ย
แม่
เดีย ไปกันเถอะ ไป
โอ๊ยหยุดหยุดเดี๋ยวนี้ ไอ้ลูกทรพี พวกแกฉันขอสาปแช่งพวกแกให้ไม่มีวันเจริญ โอ๊ย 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 ไอ้ลูกทรพี
พี่กัน
เดีย พี่ดีใจด้วยนะ
ไม่นึกเลยนะ ว่าเดียจะเรียนจบแล้ว แล้วก็ได้ทำงานเงินเดือนสูงด้วย ส่วนแกกัน แกก็ได้ทำงานที่ดี ได้แต่งงานกับผู้หญิงที่ดีๆอย่างคุณฝน พี่ดีใจแทนพวกแกสองคนจริงๆว่ะ เอางี้ เดี๋ยววันนี้พี่ขอเป็นเจ้ามือเลี้ยงเดียแล้วกันนะ
ขอบคุณนะคะพี่นัท
ถ้าวันนั้นแกไม่ตัดสินใจเด็ดขาดพาเดียมาเรียนต่อที่กรุงเทพ แล้วแกก็แอบกลับไปเรียนต่อมหาลัยจนจบ พวกแกคงไม่มีวันนี้
ถ้าผมไม่ได้พี่ที่คอยช่วยผมก็คงไม่มีวันนี้หรอกครับ
คุณนัทไม่ใช่พี่ชาย แต่ก็เหมือนพี่ชายแท้ๆของสองคนนี้นะคะ
แม่ พูดเหมือนผมเป็นพ่อมันเลยนะครับ
<laughs> ไม่รู้แม่จะเป็นยังไงบ้างนะพี่กัน เดียคิดถึงแม่เหมือนกันนะผ่านมาตั้ง10 ปีแล้วอะ
งั้นเอางี้ไหมคะ ถ้าเรากินข้าวเสร็จ ถ้าคิดถึงเราก็แวะไปหาสิคะ ดีเลยฝนจะได้ไหว้แม่ของคุณกันด้วย ดีไหมคะ
นี่มึงไม่มีเงินใช้หนี้กูอีกแล้วเหรอ ได้ งั้น มึงก็ไปกับกูเนี่ยแหละ กูนี่มา
แม่ นี่ แกทำอะไรแม่ฉันอะ
ก็อีนางแก่นี่มันกู้เงินฉันไปไง แล้วไม่ยอมคืน
แม่ผมเป็นหนี้คุณอยู่เท่าไหร่
20,000
เอาไป ต่อไปนี้ก็อย่าให้เงินแม่ผมอีก ครั้งนี้ผมจะจ่ายให้ ต่อไปผมจะไม่ตามใช้หนี้ให้แล้ว
แม่ เดียเรียนจบแล้ว ได้งานทำแล้ว แม่ไปอยู่กับเดียนะ
อย่ามาตอแหลแม่เลย น้ำหน้าอย่างแกน่ะเหรอที่เรียนจบ ไอ้ที่มีเงินเนี่ย ไปขายตัวมามากกว่ามั้ง
แม่ ทำไมแม่พูดกับเดียแบบนี้อะ
ทำไมฉันจะพูดไม่ได้ แกมันก็แค่ไอ้ลูกอกตัญญูทิ้งแม่ไปมีความสุข พวกแกมันต้องตกนรก
พวกเราไม่เคยคิดจะทิ้งแม่ครับ แม่ต่างหาก ที่ไม่คิดจะรับความปรารถนาดีจากพวกเรา ไปกันดี
ไอ้กัน กัน พวกแกจะทิ้งฉันไปอีกแล้วใช่ไหม
เพราะแม่เป็นแบบนี้ไงถึงไม่มีใครอยู่กับแม่ได้ ตั้งแต่พ่อจนมาถึงผมและเดีย แบบนี้แม่ก็อยู่คนเดียวไปเถอะ ไปเดีย
ไปเลย ไอ้ลูกเลวไอ้ลูกอกตัญญูแกมันเลวเหมือนพ่อแกไม่มีผิดไป เอาไปไปให้หมดไม่ต้องกลับมา ไอ้ลูกเลว
บางทีครอบครัวก็ไม่ใช่เซฟโซนของเรา ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วยิ่งต้องทำร้ายกันด้วยกาย วาจา ใจ บางครั้งการแยกตัวออกมาอาจจะทำให้เราไม่ต้องทำบาปมากขึ้นก็ได้ โทรศัพท์ครับ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรอ่ะ อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวออกไปหาตอนนี้
มันต้องอย่างนี้ดิ มันต้องรับต่อ
แสดงมืออาชีพ
โอเคป่ะ
ฉันเป็นคนเลี้ยงแกมา แกต้องตอบแทนฉันด้วยการทำงานหาเงินให้ฉัน
เดี๋ยว
ใช่ พี่หายใจ แกต้อง เอาใหม่ขอโทษ
แล้วบอกไปเรียนร้องเพลงมาเฮ้ย
ตกบ้าง ไม่ได้มันลืมจังหวะมันวืบไป
โถแม่ ผมก็บอกแม่ไปแล้วนะว่าผมจะไปติวหนังสือกับพี่นัทเขา
ฉันไม่เชื่อ
อ้าวลืม
ณแหล่งนี้ที่
ไม่ใช่จำได้
กัน
โดนหัว โดนหัวกับตา โดนหัว ป๊อกเลย